สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วค่ะ กับคลิปเปิดไพ่ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ดวงชะตาเดือนมิถุนายนนี้ของชาวกันย์จะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับวันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนาราศีดาวศุกร์และก็ดาวจันทร์สถิตที่ราศีกันย์ได้เลยนะคะ แต่ว่าให้ดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม คือชาวราศีกันย์ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เอฟใช้ใช้ไพ่เป็นหลักในการตีความสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนะคะ ให้กับชาวกันย์ร่วมกับการอ่านดวงดาวด้วยบางส่วนนะคะ เรามาอธิษฐานเปิดไพ่กันเลยค่ะ เปิดไพ่เป็นแบบ สิบสอง ภพเรือนตามเรื่องราวนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวลัคนาราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ อู้ใบแรก The Empress ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความพรั่งพร้อม ความ ความโชคลาภนะคะ ความมีโชคลาภนะคะ แล้วก็สถานการณ์ในชีวิตจะเริ่มลงตัวนะคะ หรือว่ามีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตก็เหมาะลงตัวกับดาวประจำตัวจะเป็นเกษตราธิบดีดาวพระพุธ ในภพลอยกลางฟ้าคู่กับดาวพฤหัสบดี โอ้ เรือนการเงินได้สิบเหรียญ นะคะ มีเกณฑ์ได้โชคลาภใหญ่ ได้โชคใหญ่นะคะ ก็ต้องใจอันสำราญนะคะ พระพุธก็จะย้ายเข้าสู่เรือนการงาน และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีคู่กับดาวพฤหัสบดี เดี๋ยวดาวพระอาทิตย์ก็จะย้ายไปร่วมอีกนะคะ ร่วมกับพระพุธร่วมกับดาวพฤหัสแล้วอยู่ในภพลอยกลางฟ้า อุ๊ยทรงพลังมาก ลาภผลใหญ่โตจะมาถึงตัวนะคะ สิบเหรียญ The Empress เรือนที่สาม ระวังการมีปากมีเสียงอะไรสักหน่อยนะคะ โดยเฉพาะกับ บุตรบริวารนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่าญาติพี่น้องนะคะ หรือคุณอาจจะต้อง ทำใจทำอารมณ์ให้ดีๆว่าความสำเร็จของคุณจะเกิดขึ้นแน่นอน แต่คุณอาจจะเจอกับ การถูกนินทาว่าร้ายนะคะ การถูกแซะ การถูกสบประมาทเกี่ยวกับความรู้ความสามารถนะคะ ว่าไม่ดีพอคุณจะต้องตั้งรับให้ดีๆนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดมาจากอะไร พระอังคารดาวประจำเรือนที่สามจะเข้าสู่เรือนวินาศนะคะ ก็คือไม่ว่าคุณจะสื่ออะไรก็จะมีคนคอยเกื้อกูลนั่นแหละ ก็จะมีคนคอยสนับสนุน แต่ในอีกด้านหนึ่งก็จะเจออยู่ดีเรื่องของการที่ถูกมองในแง่ร้ายนะคะ ใบที่สี่ ได้ไพ่แปดถ้วย โอ้ยจริงๆแล้วดาวประจำเรือนที่สี่ ดาวประจำเรือนพันธุคือดาวพฤหัสอยู่ในภพที่ดีนะคะ แต่ถ้าหากว่า มีไพ่แปดถ้วยนี้ อาจจะแปลได้ว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกล เดินทางไกลในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ไม่ค่อยได้อยู่ติดบ้าน อาจจะเดินทางบ่อยๆเนาะนะคะ มีไพ่อัศวินถือดาบแล้วก็แปดถ้วยออกมานะคะ อย่างเบาก็คือเดินทางนะคะ ไม่ได้อยู่ติดบ้าน ถ้าเกิดว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อาจจะมีเหตุที่ว่า จิตหม่นหมองเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้งอะไรที่เกิดขึ้นภายในบ้านภายในครอบครัวนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นในเรื่องงานก็ได้ค่ะนะคะ เพราะว่าบางท่านก็ใช้เวลาอยู่ในที่ทำงานการทำงานเยอะกว่าที่บ้านก็เปรียบเทียบกันเลยว่าที่ทำงานนั่นแหละนั่นแหละเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองนะคะ มันเหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีกันนั้นจะ ได้ดีจะเจริญรุ่งเรืองแต่เหมือนกับผู้อื่นหันหลังให้อะไรแบบนี้นะคะ แรงกระทบนี้ แรงกระทบนี้ที่ ที่มีมาก เพราะว่า พระเสาร์เล็งลักษณ์นั่นแหละนะคะ แรงกระทบจึงอาจจะมีภาวะแบบนี้ขึ้นมา ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณได้ดี เหมือนคุณพยายามทำเพื่อผู้อื่น แต่ว่ากลับถูกเพ่งเล็งมองในแง่ร้ายหาเรื่อง หรือว่า มีอีโก้ใส่นะคะ ทำเหมือนคุณเป็นคนไกล เป็นคนอื่นคนไกลอะไรแบบนั้นน่ะ เป็นฝ่ายตรงข้าม ใบที่ห้า ดาวประจำเรือนที่ห้าเล็งลัคนาดาวพระเสาร์นะคะ เขาว่ากันว่าเป็นพินทุบาทที่จะก่อให้เกิดภาระทางใจ ไม่คุณที่โดนก็คุณที่เพ่งโทษผู้อื่นจะเป็นสองทางนะคะ จะเป็นสองทางก็คือว่าถ้าคุณไม่ได้ถูกมองในแง่ร้าย ก็จะแปลว่าคุณอาจจะมองผู้อื่นในแง่ร้ายนะคะ คนที่เป็นคนที่อายุน้อยๆกว่า ไม่ว่าในที่ทำงาน ไม่ว่าแบบเป็นพี่น้องนะคะ ญาติสนิทมิตรสหายอะไร คุณจะรู้สึกแบบ ไม่เข้าตา อารมณ์ไม่ดี ไม่รู้สึก สบายใจที่ต้องแบบสานสัมพันธ์อะไร หรือว่าทำงานร่วมกับคนที่ดูเหมือนจะมีประสบการณ์น้อยกว่า หรืออายุน้อยกว่า ดูทำงานลำบาก หรือบางท่านอาจจะแปลว่าบริวารนำ ปัญหามาให้ลูกน้องในที่ทำงานมักจะ มี เรื่องมีราว หรือมีปัญหาอะไรมาให้คุณจะต้องเข้าไปตามล้างตามเช็ดให้เสมอๆนะคะ หรือบางท่านก็คือว่า ไม่ว่าจะแสดงออกอะไรก็จะมี ก็จะมีคนที่ตีความผิดตลอด ตีความแบบ ไม่มองตามเจตนาของคุณตลอดเลย อาจจะเป็นเช่นนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเรือนที่ ห้า คือการ expression เรือนที่ หก ได้ไพ่ The Lover ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้ใกล้ชิดในความรักนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวไปอยู่คู่กับดาวคู่ครองนะคะ แม้ว่าความรักนั้นจะมีอุปสรรคบ้างก็ตามนะคะ เผอิญเผอิญว่ามีเสาเล็งรักนะคะ คุณนั้นจะเจอกับความรักความสัมพันธ์ แต่ความรักความสัมพันธ์อาจจะมีอุปสรรค เพราะว่าไพ่ความรักออกมาในเรือนที่ หก นะคะ เป็นความรักที่หวานชื่นดี แต่มีอุปสรรคก็ยังดีกว่า ยังดีกว่าความรักที่ไม่ได้มีอุปสรรค แต่เป็นพิษ ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าแบบโกรธกันอะไรแบบนั้นนั่นเองนะคะ ถือว่าคุณนั้นมีตัวตนที่ถูกรัก สิบ เหรียญ The Empress แล้วก็ หก แล้วก็หมายเลข หก <laughs> The Lover นะคะ สัญลักษณ์ของการมีความรัก สัญลักษณ์ของการมีความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและเข้ากันได้ดีมากๆ เพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่ต้อง ต้องปิดกั้นก่อน หรือว่าอาจจะไม่เปิดเผยมาก หรืออาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่เป็นระยะทางก็ได้นะคะ เรือนที่เจ็ดได้ไพ่ราชาถือดาบค่ะ นี่แหละพระเสาร์เล็งรักนะคะ จะมีคนรักเข้ามาดูแลเข้ามาปกป้องเข้ามาคุ้มครอง และมีความเป็นผู้ใหญ่มากนะคะ เนี่ยพระเสาร์มาถึงตัว เรือนที่แปดได้ไพ่หนึ่งถ้วยมีเกณฑ์ได้ความรักมาจากต่างถิ่นแดนไกล อาจจะเป็นชาวไทยนี่แหละอยู่คนละภาค ข้ามภาค ข้ามจังหวัดแบบไกลๆกันเลยนะคะ หรืออาจจะมาจากต่างแดนต่างประเทศก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้คนรักมานะคะ จาก อาจากสิ่ง เอฟ จะอ่านยังไงดีเนาะนะคะ หนึ่งถ้วยในเรือนที่แปดในเรือนมรณะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนรักที่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เพราะว่าเรือนมรณะคือ คือเรือนของการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเรือนของการที่เคยผ่านปัญหามาก่อนหน้านี้นะคะ ชาวกันมีเกณฑ์ที่จะพบคู่และคู่อาจจะคู่อาจจะเป็นคู่ที่เคยผ่านการแยกทางหย่าร้างอะไรมาก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าความรักครั้งเก่าก็ได้นะคะ ใครที่เคยพบความรักครั้งเก่าและเป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่จริงๆแล้วเข้ากันได้ดีมากเลย แต่อดีตอาจจะมีอุปสรรคปัญหาทำให้ไม่ได้ลงเอยกัน มีเกณฑ์ว่าความรักครั้งเก่าจะกลับมา แล้วก็ลงเอยกันนะคะ และบางท่านได้รับการ support สนับสนุนในเรื่องของการเงินจากคนรักด้วย อาจจะได้ของขวัญพิเศษจากคนรัก อาจจะได้เงินโอนพิเศษเล็กๆน้อยๆไว้ซื้อขนมนะคะ ไว้ไปซื้อเสื้อผ้าซื้อขนมซื้ออะไรแต่งตัวก็ได้ มีเกณฑ์ได้ของขวัญจากคนรักจริงๆนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ หรือไม่ก็อาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวกัน นะคะ คุณจะต้องมีเกณฑ์ได้รับอะไรดีๆจากคนรักแน่นอนแหละในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ หรือว่าอาจจะมี commitment นะคะ มีความผูกมัดผูกพันเกิดขึ้นเพราะว่า สิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่ง ถ้วยขึ้นมามี commitment นะคะ เรือนที่ เก้า มีไพ่ The Moon นะคะ เรือนที่ เก้า ของชาวกันตอนนี้มีพระมฤตยูอยู่นะคะ เรือนที่ เก้า แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ชื่อเสียง แล้วก็อาจจะแปลถึงแบบคุณพ่อคุณแม่ในบางทีด้วยนะคะ คุณอาจจะมีความเป็นกังวลและห่วงใยเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของบิดามารดาคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีความแบบเริ่มมีเจ็บนั่นเจ็บนี่อะไรแบบนี้นะคะ คุณก็อาจจะเป็นห่วงเป็นกังวลนะคะ หรืออาจจะมีสภาวะอะไรบางอย่างที่ ที่ถ้าหากมีปัญหาในที่ทำงานหรือกับผู้ใหญ่อะไรแบบนี้น่ะ คุณจะรู้สึก คุณจะรู้สึกแบบไม่ ไม่เห็นด้วยที่จะเป็นไปแบบเดิม ทำอะไรในแบบเดิมๆ ถ้าคุณเคยทำงานแล้วเคยถูกสั่งการให้ทำอะไรบางอย่าง คุณไม่อยากทำอีกแล้ว คุณอาจจะเริ่มแสดงออกนี่แหละ แสดงออกแล้วไม่ยอม หรือกำหนดขอบเขตนะคะ เพราะว่า The Moon คือภาวะวิตกกังวลด้วย และคุณอาจจะต้องจัดการนะคะ อาจจะต้องแสดงจุดยืนอย่างเด็ดขาดว่าอะไรที่คุณทำได้ทำไม่ได้ ถ้าหากว่าเจ้านายผู้ใหญ่มักจะสั่งให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่ได้อยากจะทำอะไรนะคะ บางทีก็น่าจะเป็นเรื่องของการผิดระเบียบ ผิดกฎเกณฑ์อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าหากในที่ทำงานประจำนะคะ ถ้าหากว่าไม่ใช่ คุณไม่ใช่คนที่ทำงานประจำ คุณทำงานอิสระส่วนตัว ช่วงนี้มีคนแซะ มีคนแบบสบประมาท หาเรื่องนินทาว่าร้ายนะคะ แบบไม่เปิดเผยตัวน่ะนะคะ ลับหลังอ่ะ ไม่เปิดเผยตัว ไม่แสดงออกเป็นตัว แบบให้เห็นเลยว่าแบบเกลียดชัง แต่ว่าพูดอยู่เบื้องหลังอะไรแบบนี้นะคะนะคะ นี่สี่ไม้เท้าในเดือนที่สิบนะคะ ผลิผิผิจะเกิดโชคใหญ่ในชนสาพระ พระพุธไปคู่พระพฤหัสบดีแล้ว แล้วก็ช่วงกลางเดือนพระอาทิตย์ไปร่วมด้วยนะคะ การงานรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ มีข่าวดีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีโชคลาภมาจากการงาน หรือจะได้เงินอะไรพิเศษพิเศษจากเรื่องงานเฉลิมฉลองความสำเร็จอย่างแน่นอน ท่านใดที่ไม่ได้ทำงานประจำนะคะ ก็จะมีลาภผลใหญ่โต ลาภผลก้อนโตที่มาจากการทำงาน โอ้ย สิบเหรียญ สี่ไม้เท้านะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักด้วยนะคะ เดือนที่สิบแปลว่า commitment นะคะ เพิ่งพูดไปเลยเมื่อกี้ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนลงตัวนะคะ เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าอยู่แบบ อ้อมๆแอมๆเมาะๆแมะๆที่แปลว่า อยู่ให้เป็นอยู่ให้สุขอยู่ให้สบายอยู่แบบไม่ต้องคาดหวังสูงและจะอยู่ดีมีสุขมากๆนะคะอุ๊ยหรือบางท่านอาจจะมีอาจจะมีเกณฑ์ได้บ้านก็ได้นะคะเพราะว่าสิบเหรียญมาอย่างเงี้ยสิบเหรียญมาอย่างงี้สี่ไม้เท้ามาอย่างงี้นะคะโอ้พอดีเลยค่ะเพราะว่าดาวประจำตัวไปอยู่กับเรือนบ้านพันธุแปลว่าบ้านด้วยนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ เริ่มมองหาบ้านซื้อบ้านได้บ้านใหม่หรือหรือมีโชคลาภมาจากบ้านเลขที่บ้านอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะถูกหวยรวยเบอร์บางท่านก็มีโชคลาภมาจากอันนี้แหละไม่คาดฝันนะคะเกี่ยวกับบ้านเลขที่ก็ได้ถ้าบางท่านน่ะไม่มีดวงถูกก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะเพราะว่ายังไงคุณจะมีลาภผลจากการทำงานเสริมจากการทำงานประจำอะไรนี่เข้ามามากมายจนเห็นเส้นทางที่มั่นคงของชีวิตเลยแหละนะคะ นี่คือแบบ โชคชะตาอันรุ่งเรืองนะคะแต่มีปัญหาไหมมีแต่ไม่เป็นไรหรอกนะคะเพราะว่ายังไงความมั่งคั่งก็จะมาเรือนที่สิบเอ็ดเนี่ยลาภผลไหลมาเทมานะคะเรือนที่สิบเอ็ดมาแล้วสองเหรียญค่ะแต่ว่าเงินเงินที่ได้มาน่ะก็เป็นเงินที่มั่งคั่งแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะคะแต่ควรจะเอา ไปลงทุนไว้ในทรัพย์ ซื้อทองซื้ออะไรไว้บ้างก็ดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆเพราะว่า ดาวการเงินเข้าสู่เรือนมรณะดาวพระศุกร์นะคะ มันจะมีเหตุว่าคุณได้เงินมาเยอะได้ลาภผลมาเยอะแต่มันจะมีเหตุว่าเดี๋ยวต้องซ่อมอันนั้นซ่อมอันนี้เดี๋ยวต้องจ่ายเงินแพงๆ ไม่แบบไม่มีประโยชน์ในบางทีรู้แล้วว่าแบบดาวพระศุกร์ดาวการเงินจะออกจะจะไปอยู่ในเรือนมรณะมันจะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายให้ต้องเสียเงินเตรียมไว้เลยว่าแบ่งฝากเงินไว้ในเงินฝากประจำแบ่งเงินไว้ในกองทุนนั่นนี่หรือว่าซื้อทองเก็บไว้มันจะเป็นการไหลเวียนที่ดีมากๆเลยเพราะว่า เพราะว่าลาภผลจะมาแต่เอฟอ่านให้ด้วยว่าต้องเตรียมต้องแบบเตรียมเอาไว้แล้วว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวกันจะต้องได้ใช้จ่ายเงินแน่นอนเพราะฉะนั้น คิดว่าจะใช้จ่ายไปให้เป็นประโยชน์จะดีมากเลยนะคะเรือนที่สิบสองได้หกถ้วยค่ะจะมีลาภผลมาแบบไม่คาดฝัน นะคะจะได้ของขวัญจะได้ของขวัญจะได้การสนับสนุนนะคะอย่างดีเลยนะคะจะมีความรักที่คอยเป็นแบ็คหลังและคอยปกป้องนะคะจะมีความรักที่อบอุ่นกลมเกลียวแต่อาจจะไม่ได้ ยังไม่แสดงยังไม่ อวดสื่อออกสื่ออะไรแบบนี้นะคะนะคะมีความรักเข้ามาแน่นอนแหละนะคะใครที่สนสันโดษเนี่ยเนี่ยไพ่ประจำตัวชาวกันใครที่สันโดษนะคะ จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ปัญหาพอได้แก้ไขแล้วก็จะกลายเป็นความรุ่งเรืองแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะคะระวังการใช้จ่ายเงินนั่นแหละให้มากๆเลยถ้ายังไงยังไงดวงก็ต้องใช้จ่ายคิดไว้เลยว่าจะเอาไปซื้ออะไรที่เป็นประโยชน์และมีมูลค่าเพิ่มนะคะแล้วจะดีมากๆเลยแต่ยังไงลาภผลก็จะเข้ามามากจะเข้ามาเต็มจริงๆนะคะในเรื่องของลาภผลแล้วก็การเงินจะ จะแบบรุ่งเรืองแน่นอนนะคะ จะมีเงินไหลเข้ามาอย่างแน่นอน แต่ก็จะมีหนทางที่ไหลออก ถ้าคุณวางแผนว่าไหลออกไปสู่ความเป็นประโยชน์นะคะ มันก็จะแค่สลับสับเปลี่ยน แต่คุณก็มีลาภผลอยู่ในมือเท่าเดิมนะคะ มีเกณฑ์สิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ สิบดาบคือการสิ้นสุดนะคะ หลายๆท่านอาจจะ สิ้นสุดสถานะ สิ้นสุดสถานภาพ ซึ่งเรื่องนี้ถ้าหากเป็นเรื่องของความรัก คนโสด จะสิ้นสุดความโสด และมีคอมมิตเมนต์ มีคู่ คนมีคู่นั่นแหละ ถ้าหากว่าอยู่ อยู่ไกลอาจจะได้มาอยู่ใกล้ ถ้าอยู่ใกล้อาจจะได้อยู่ไปอยู่ไกล อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ ถือว่าดีนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรน่ากังวล แต่บางท่าน บางท่านถ้าหากว่า มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ พยายามที่จะเมตตาปราณี แล้วก็ ทำความสุขให้กับตัวเองในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ เพราะว่าบาง บางท่านถ้าหากว่าพฤหัสบดีเดินโคจรเป็นกาลกินีจร ไม่เหมือนกันทุกคนนะคะ บางท่านก็จะเป็น แล้วอยู่ในเรือนที่สิบ โอ้ ต้องระวังเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ว่าถ้าช่วงนี้น่ะ ไม่ทำความสุขให้กับตัวเอง เรื่องราวมันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตโทษกันไปโทษกันมา แล้วก็จะกลายเป็น เป็นเรื่องราวจบสิ้นความสัมพันธ์ต้องระวังสำหรับคนมีคู่ที่จะทะเลาะเบาะแว้งอะไรแล้ว แล้วจากเปลี่ยนจากเคยมีคอมมิตเมนต์ เคยมีคนรัก เคยมีแฟน อาจจะกลายเป็นโสดได้ต้อง เกี่ยวกับเรื่องการแสดงออกนั่นแหละนะคะ คำพูดการกระทำนั่นแหละนะคะ ต้องแบบค่อยๆนะนะคะ ค่อยๆคิดก่อนพูดแล้วจะดีเองนะคะ เราไปดูไพ่ Oracle กันนะคะ โดยรวมแล้วดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวอะไรที่จะต้องระมัดระวัง ถ้าคุณตั้งอยู่ในสตินะคะ ก็จะแคล้วคลาดนะคะ อุ๊ย อยู่ก็ขนลุกตอนนี้นะคะ เงินดีมากนะคะ รุ่งเรืองร่ำรวย เราไปดูไพ่ทศกัณฐ์กันนะคะ ดวงชะตาประจำเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวลัคนาราศีกันย์จะเป็นอย่างไรอีกคะ นิมิตค่ะ ฝันอาจจะบอกเหตุถึงโชคลาภ บายสีสู่ขวัญ จะได้ข่าวดีในเรื่องของความรักให้ใจฟู หรือจะมีข่าวที่รุ่งโรจน์ในเรื่องของการงานที่ทำให้ภูมิใจ นะคะ หรือคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ตัวเองปรารถนาแล้วก็ใฝ่ฝันนะคะ หรือคุณจะมีลางบอกเหตุอะไรที่มาจากนิมิตฝันว่า โอ๊ย สิ่งนั้นสิ่งนี้เหมือนเคยเดจาวูน่ะ เหมือนเคยเห็นภาพนี้มาก่อน แล้วก็ได้ไปในที่แห่งนั้น หรือว่าสถานการณ์ที่คุณเคยนิมิตถึงเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆก็ได้นะคะ แต่คุณจะชื่นใจนะคะ บายศรีสู่ขวัญช่วงเดือนมิถุนายนนี้ปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ใช่เลยแหละนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทำอะไรก็ทำได้ดี ม้ามืดนะคะ ม้ามืดก็แปลว่า ถ้าหากว่าแข่งขันในเรื่องงาน ทุ่มเทในเรื่องงานแล้วยังไม่เห็นผลลัพธ์เป็น เป็นม้าที่วิ่งตามผู้อื่น <laughs> ในช่วงเดือนมิถุนายนนะ อยู่ๆก็เข้าสู่เส้นชัยอ่ะ ได้รับความสำเร็จนะ ไม่แพ้ผู้ใดเลยนะคะ เป็นเหมือนกับม้าตีนปลายเนาะ ก่อนหน้านี้เหมือนกับทำเป้าทำยอดอะไรก็ไม่ค่อยได้นะคะ พอช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ เอ้า จากที่เคยแบบถดถอยหรือว่าอยู่ห่างจากผู้อื่นนะคะ ในเรื่องของการทำมาหาได้หรือในเรื่องของการทำตามเป้าหมายให้สำเร็จในเรื่องงานนะคะ กลายเป็นม้าตีนปลายที่กลายเป็นม้ามืดเข้าสู่ความสำเร็จก่อนเพื่อน หรือว่าเข้าสู่ได้แบบ ไม่ ไม่น้อยหน้าใครเลยอะความสำเร็จของคุณนะคะ แล้วได้รับความสำเร็จก็อยู่มืดๆให้เป็น <laughs> จริงๆอยู่แบบ สงบเสงี่ยมเจียมตัวแล้วจะปลอดภัยนะคะ ช่วงเวลาแห่งการเยียวยารักษาดวงใจ มีเกณฑ์ที่จะได้ของขวัญจากคนรัก ถ้าหากว่าทะเลาะไม่เข้าใจอะไรกันคนรักมีเกณฑ์แบบ ใจดีด้วยอ่ะ เป็นฝ่ายเข้าหาก่อนนะคะ ดูแล แล้วอาจจะซื้ออะไรมาให้ หรืออาจจะ support ในเรื่องเงินนะคะ เล็กๆน้อยๆก็ยังดี หรือว่าอาจจะ หรืออาจจะแบบ มีคำพูดดีๆเป็นกำลังใจที่เอื้อมมือเข้าหาคุณนะคะ เนี่ยการเยียวยารักษาดวงใจนะคะ หรือรักษาดวงใจอาจจะเป็นเช่นนี้ด้วยนะคะว่า ตัวคุณอาจจะ ตัวคุณอาจจะเป็นผู้ที่ มี มีแบบการแสดงออกอะไรที่สามารถทำให้คนรัก คนใกล้ตัวครอบครัวน่ะ รู้สึกเบิกบานใจได้ ถ้าหากว่าคุณนั้น อยู่ในความสุข อยู่ใน อยู่ในความเบิกบานใจนะคะ แล้วก็เบื้องหลังค่ะ มีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ตาต่อตาฟันต่อฟันมีเกณฑ์ที่จะถูกอิจฉาริษยามากๆนะคะ นาฬิกาทรายสิ้นสุดการรอคอยก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่จะได้รับสิ่งที่ต้องการแปลงโฉมจะดูดีขึ้นจะมีเสน่ห์ขึ้นนะคะ เนี่ยแหละนะคะ พระพุธจะเป็นเกษตราธิบดีสามัคคี ชาวลัคนาราศีกัน จะมีคนคอย support สนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังนะคะ แต่บางครั้งก็แปลว่า ก็มีคนที่ไม่พอใจอะไรที่ไม่กล้าพูดเยอะไม่กล้าแสดงออกมากกับคุณเช่นเดียวกัน คือเหมือนยังคง ยังคง มีความเกรงกลัวคุณ <laughs> ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ชอบมากๆเลยอะไรแบบนั้นนะคะ กลัวคุณแบบตาต่อตาคืนน่ะ ถ้าเกิดว่านินทาให้ประจักษ์ชัด <laughs> หรือว่าแสดงออกต่อหน้าว่าไม่พึงพอใจอะนะคะ ก็จะ พูดลับหลัง นินทาว่าร้าย ประชดประชันแซะที่ไม่สื่อถึงคุณอาจจะมีภาวะเหล่านั้นเกิดขึ้น นะคะ หรือในการทำงานอะไรใดๆ ถ้าหากถูก ถ้าหากถูกตำหนิ มักจะเป็นการตำหนิที่ไม่ได้ติเพื่อก่อ แต่เป็นการตำหนิเพื่อ เพื่อความสะใจ แต่เขาจะไม่ได้แสดงออกแบบตรงๆ ให้คุณรู้ เพราะว่ายังมีภาวะของความเกรงอกเกรงใจอยู่อย่างนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับนะคะ แต่ยังไงยังไงก็หมดเวลา หมดเวลาเศร้า หมดเวลาทุกข์ เข้าสู่ช่วงเวลาที่จะได้ทรัพยากร ถ้าคุณรอเงินเบิกจ่ายนะคะ เงินอนุมัติจ่ายค่าโครงการนั้นนี้นู้นนะคะ หรือว่ารอรายได้นะคะ ในการ ในการทำอะไรก็ตามแต่นะคะ ทำนายหน้านะคะ ทำสื่อออนไลน์นะคะ เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนโตนะคะ เตรียมตัวรับสิ่งที่ตัวเองเฝ้ารอได้เลยนะคะ รายได้จะมาแน่นอนนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะดูดีขึ้นนะคะ ดูสดใสนะคะ ดูหล่อ ดูสวยขึ้นนะคะ สามัคคีค่ะ ความสามัคคี ความสามัคคีจะเกิดขึ้นในทุกๆสถานการณ์ของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความรัก ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือว่าในครอบครัวนะคะ ถ้าหากคุณ เรียนรู้ที่จะ อยู่ในภาวะสันติสุข อะไรๆก็จะฮาร์โมนีทั้งนั้นนะคะ เรื่องที่ดูเหมือนจะร้าย เรื่องที่ดูเหมือนจะร้ายแรง เรื่องที่ดูเหมือนจะ เรื่องที่ดูเหมือนที่จะปรับเข้าหากันได้ยาก เรื่องที่ดูเหมือนจะผ่านไปได้ยากก็จะผ่านไปได้ทุกสถานการณ์นะคะ เรามาเปิดไพ่คำแนะนำนะคะ จากจักรวาลกันนะคะ จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้บ้างคะ เอฟได้ไพ่มาใหม่นะคะ คำตอบที่ต้องการจะมาเมื่อหยุดคิดถึงมันนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังสงสัยเรื่องอะไรอยู่ คุณจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก การงาน หรือว่าการเงินนะคะ อาจจะไม่ใช่คำตอบก็ได้ แต่แปลว่าเงินจริงๆนี่แหละที่รออยู่นะคะ งานจริงๆที่สมัครงานเอาไว้แล้วนะคะ มีเกณฑ์จะได้ เมื่อสมัครไว้แล้วก็หยุดหยุด การคิดถึงทำอะไรณเวลานี้ให้เต็มที่ไปก่อน หรือว่าความรักถ้ารออยู่ เมื่อไม่หมกมุ่นคิด ตรึกตรอง เดี๋ยวจะได้เองแหละ ทำใจให้สบายๆนะคะ หรือว่าคำตอบเรื่องอะไรก็ตามแต่จะมาถึงคุณแน่นอน แต่ว่ารู้จักคิดถึงนะคะ ถ้าย้อนกลับทางเดิมผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบเดิมนะคะ และถ้าหากว่าตัวคุณนั้น ตัวคุณนั้นทำงานอะไรแล้วมีปัญหาอยู่สร้างเงินสร้างรายได้ แล้วไม่รู้จักพลิกแพลง และจะทำซ้ำๆ บางทีผลลัพธ์ก็จะไม่แตกต่าง บางที บางทีไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองลองทำอะไรดูพลิกแพลง ลองทำอะไรที่แตกต่างกว่าเดิม มันอาจจะได้อะไร เท่าเดิมหรือว่าลดน้อยลงกว่าเดิม คุณจะต้องรู้จักพลิกแพลงนะคะ น่าจะมีผล สิ่งนี้มีผลมาจากอะไร พระเสาร์ซึ่งเป็นดาวปุตตะเล็งลักษณ์ อะไรที่เป็นอะไรใหม่ๆ การทำอะไรใหม่ๆ การเริ่มต้นรูปแบบใหม่ การทำการตลาดรูปแบบใหม่ ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ ทำสื่อโฆษณาหน่อย เปลี่ยน เปลี่ยนแบบ อะไรที่เป็นการโฆษณาใหม่ๆ จะดีมากเลยนะคะ ปรับประยุกต์ใช้ กับเรื่องที่ตัวเองทำอยู่นะคะ แล้วก็ความสุขที่โหยหาอีกไม่ช้า จะได้ลิ้มรสนะคะ อุ๊ย คนรักที่หายไปจะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง หรือว่าใครที่ยังไม่มีคนรักก็จะได้รับต้อนรับความรักแล้ว และเป็นความรักที่เหมือนกับเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ ท่านใดที่มีคนรักที่หายไป มีเกณฑ์ที่จะได้รียูเนียนนะคะ ความสุขที่เคยโหยหาอีกไม่ช้า อีกไม่ช้าคุณจะได้รับนี่แหละในช่วงเดือนมิถุนายนนี่แหละนะคะ เตรียมรับได้เลยสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันทุกท่านมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รักความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ